ฝีมือการประดิษฐ์กะลามะพร้าวให้เป็นผลิตภัณฑ์สิ่งของเครื่องใช้ที่สวยงามดูแปลกตานี้ เป็นฝีมือของกลุ่มผลิตภัณฑ์กะลามะพร้าวเขาตันหยง อันเป็นหนึ่งในโครงการส่งเสริมอาชีพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ต้องการให้ราษฎรมีอาชีพที่มั่นคง มีรายได้ที่แน่นอน สามารถพึ่งพาตนเองได้
กล่องนี้อาชีพ ชาวประมงหาเช้ากินคำครับ แล้วก็อาชีพเสริม ทางสมเด็จประเทศได้จ้างอาจารย์พัทลุง ทำอาชีพเสริมกะลามะพร้าว บ้านเขาตันหยง ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ก็ทำเรื่อยๆต่อไป จึงถึงผมก็ภูมิใจฮะ
เมื่อสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมราษฎรในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ พระองค์จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กลุ่มผลิตภัณฑ์กะลามะพร้าวเขาตันหยงเข้าเฝ้า เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน และการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ต่อไป
ตอนนี้ก็อาชีพได้เสริม ส่งไข่รางผู้ฟ้าเมื่อก่อนนี้ รางผู้ฟ้าสาม สามล้าน ตอนนี้เป็นสิบหกล้านฮะที่กรุงเทพมหานคร สินค้า ออเดอร์ไม่ทันฮะ จึงถึงบัดนี้ ได้เงินฮะผมภูมิใจจริงๆเลยฮะ